นี่มาแล้วจับเลยไอ้ นี่เอาเลย จับเลยเย้ โอ้ยขอนเอเลยได้พี่น้อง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 
ปลานอนปลานอนปลานอน
นี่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  นี่ คอก็มี เอาเลย นั่นละ
ปลานอน
มันได้เบิดบ่นะ
หมดทีนี่ จับหมด ปลานอน คู่
กบกะมานป้ากะมานสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะสวัสดี FC ใหม่ FC เก่าสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ มื้อนี้ก็มากับลุงเด้อค่ะพี่น้องลงทงลงทาหากบหาเขียดค่ะ ไป พอแล้วตัวแรกแหงมัน ขี้หมูบ่ นี่
สองตู้
ไหน อุ้ยสองตัวพุ่นนะ นั่นมาแล้วพี่น้องอุ้ยปีนี้คือสิกบเขียดหลายค่ะ มาแล้วมาแล้ว สองตัวแรกแห้งมัน ไปลุ้นกันต่อค่ะว่ามื้อนี้สิมันซำใด หาไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง สิมันบ่มัน สิมันพอแต้มบ่มื้อนี้ <laughs> ได้แล้วเขียดอีโมสองแต้มค่ะ ได้บ่ อย่าว่า
หาย
โอ้ย พอแล้วพอแล้วพอแล้วกบหมอบกบหมอบนี่ ตัวแรกแห้งมัน ของปีนี้ เทศกาลนี่ค่ะเฮ้ยเพิ่มเพิ่ม บังไหมบังไหมบังไหม บังงมบังงม นี่มาแล้วจับเลยไอ้ เอ้ย ว้าวขึ้นแล้วแต่
ได้กบแล้วหนึ่งตู้
นี่มาแล้วมาในที่สุดหกกับมาแล้วค่ะพี่น้อง เอารุ่นรุ่นรุ่นมื้อนี้จะได้จักแต้ม
โอ้ปนแล้วครับ อีกคนหนึ่งเลยเด้อ
ได้ปนหนึ่งแหละกบตัวหนึ่งกับเขียดสองตัว
น้ำไม่หลาย
พอแล้วพอแล้ว อ้าวพออีกแล้วพออีกแล้วพออีกแล้วพี่น้อง นี่บังบังบังแดดได้บังแดด เห็นบัวเอามือออกก่อน นี่เอาเลย จับเลยเย้ แต้มที่สองมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองมาแล้ว คือตัวนี้น้ำ
อ้าวลุงพออีกแล้ว นี่ เอาเลย จึ๊บ มาอีกแล้วโอ้มารัวๆเลยพี่น้อง สามแต้มรัวๆนี่ อ้าวบ้านเฮาก็มีกบคือกันค่ะปีนี้บอกแล้วว่าปีนี้กบจะเยอะ มัน
นี่เลย
ตัวนี้มันหมอบเทิงเนาะ มันบ่อยหมอบหรอกมันหมอบมันกำลังอยู่ส่วนไตเพื่อง สาวกนิกาพออีกแล้วพี่น้อง นั่นอุ้ยมัน
ดึบ
จึ๊บ
นี่
<laughs> โอ้ยรั่วคัก ก็
ได้แล้วครับจริงๆ
เชี่ยนะ เขาได้ซี่แล้วเนาะ
มาแล้ว
นั่น
ถือว่าไม่ถือว่าบ่เหี่ยว
บ่เหี่ยวมือนี่
เปิดศักราชแรกถือว่าบ่เหี่ยวถือว่าบ่เหี่ยว
มานค่ะ เปิดกบครั้งแรก ของปี ของฤดูกาลนี้เนาะค่ะ
มันก็อยู่ตรงมีหมู่หลาย
ค่ะแม่นมันอยู่มันต้องมีหมู่ แต่ว่าบางนี้เขาเพิ่งมาเฮ็ดใหม่เด้
นี่ห้อยมันไถนี่
เฮ้ย
นี่มันห้อยมันที่ตรงนี้อยู่
ห้อยมันไถ ห้อยมันนั่งพี่น้อง เด้โปโปะนี่มันเขาไงตินี่เด้ อยู่บ่
อ๋อตัวไปใส่ละ
<laughs> โตนไปเที่ยว
ตัวหาย ย่ำจอบก็เห็น โอ้ยแต่ปลาตาย
โอ้ย เขียนหน่อยค่ะพี่น้อง นี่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  นี่ นั่นดิหมูจุกูอยู่นั่น ละเฮ้ย
เสียหมูหน่อย
สิได้หอนมกกูแล้วนี่ใส่ปีกล้วยพี่เสียบ
หมูหน่อย นี่ตัวนึง
เฮ้ย เขียนหมูนะ เอา
สองแต้มกันได้สองตัว
<laughs> ไปเลย
โมน้อยโมน้อย
ลุยต่อปะคอนค่ะพี่น้อง จากที่เปิดกบงานนั้นหมดล่ะ เดี๋ยวค่อยไปรอหาแรงใหม่ค่ะ พูดมันเรียนอยู่ข้างหลังตัวเมีย นี่มันตะแหลดอยู่นี่นี่แต่มันอยู่มันจะอยู่ในนี่นี่ น้ำมันหลายแต่ว่านี่มันอยู่ในนี่แหละ มันสอบอยู่ในหมองอันนี้ แต่ว่าน้ำมันหลายเว้ย นั่นปูดมันบอดขึ้นทางพุ่น มันเล่นบอกหล่อไปสายหมอ หอยสลิดเอาไปอีก ได้บ่ โอ้ตัวใหญ่ตัวละพี่น้อง ตัวงาม เขาวีดเอาบ่วะ
เอากระเป๋าตังค์มาไหม
มันอยู่ในเผืองนั่นเห็นบ่ตอนหนามันดินตะเล็ดตะเล็ดตะเล็ดดิ มันป่าละพี่น้องบัดนี้ แห่
เป็นเสียงตัวใหญ่
ตัวงามอยู่เด้ นั่น มันมาทางหน้าเว้ย
ไม่ได้ เห็น อย่างอยู่ในตา ใจมกไปดิ
ได้อยู่ สมัยแต่กี้คันกบงานนั่นได้หลายหลาย อุ้ยอีลูกนะ อ้าวลูกก็มี คันกบงานเทิงนั่นหลายหลายหลาย ปีนี้มันสิมีบ่ มันต้องรอให้มันบก
โอ้สองเข่งสามเข่ง นี่เป็นไร หลายตัวก็
ก็ได้ครับพี่น้อง ได้เอาแล้ว
เป็นของแล้ว
ผี <laughs> มันแล่นมาผีพี่รถ
โอ้
นาน มันหลายเด้นี่แต่ว่าแต่มันหน่อย มันอยู่ในเพื่องข้างๆต้นละ หน้าเฮามันสิยังเหลือบ่ ของข้างซ้ายเฮาแหม
เดี๋ยวต้องจุกแล้ว
นั่นโอ้ยไผ ปลาดุกปลาดุก นี่อุ้ย กำลังพอออม หาผักบัวมาออมใส่สิเสียบอยู่ เนี่ย
ไม่ต้อง ไปเลย โอ้ตัวยังไงหายจีวะ ดูกับป่า ข้อนี่
จับแม่นเนาะ
ดูหาได้ประคอ
ก็จับไว้อยู่พี่อาร์ตจับสา <laughs> น่ะเด้เด้ตัวหนึ่ง แนม นั่นมันโผล่อยู่ นั่น นั่นแหละเออ
โอ้เก่งไง
โตงามเลยปะขิง พ่อใหญ่นี่ใช่บ่ถือคู่บ่ถือ นี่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  นี่นี่ ไหน อุ้ยนี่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  นี่มันสนอยู่นี่นี่ อ้าว นี่นี่
มาเถอะ โอ้
เออมารัวๆ จัง
1 2 3
ก่อน พี่ชายสิกลับกรุงเทพค่ะพี่น้องมาเกี่ยวเขา พามาเลาะลงทงก่อน
พอ กูได้มาจับหลังกูมึงฉีกเลย
<laughs>
แปด คอคอคอ
นี่โอ้ย เดี๋ยว พี่น้องแป๊บเดียวได้หลายแล้ว พออุล่ะ
คอคอโอ้เค็ง
ตัวงามเด้ น้ำมันไหลหลากลงมานี่เนาะ
นี่
นี่โอ้ เดี๋ยว
นี่เป็น
ฮะ
โอ้ ยมาละสาม
เพราะมันต้องจับอย่างนี้มันเหมือน โอ้ยขอนเอเลยได้พี่น้อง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 
ปลานอนปลานอนปลานอน
นี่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  นี่ คอก็มี เอาเลย มันละ
ปลานอน
มันได้เบิดบ่นะ
หมดทีนี่ จับบดแปด
<laughs>
ปลานอน เต็มคู
มันตอมกันอยู่เนาะมันก็บ่ได้ลงน้ำติล่ะ
แปดโยนพิษ นั่นดินทั้ง
เกือบบ่ได้เกือบกลายไปล่ะ
เสียใจสักที
<laughs>
สามโอ้นิดยัง
อันนี้เดี๋ยวอุ้ย
ลูกคอกับบุรุษ
อืม
เป็นไง อู้แข็งไง นี่ครับ
ตัวงามเนาะ ตัวงาม พูนมันลงไปสนอยู่ในบวกตัวนั้นดีกว่า
ลองไป นี่
กบก็สิลงมาได้เชื่อบ่ เดี๋ยวก็ลงหัวปู นั่นเดี๋ยวมันบวนเต็ม กบก็สิลงมาแล้วต้นต่อไป อยู่หันเลย นั่นนั่น นี่นี่นี่ สิระวังมันลงน้ำใหญ่เด้
นี่
เหลือแต่ในน้ำเลยเราสิเอามันบ่ได้ปลามันหลายเนาะ
มือยัง
เหตุการณ์อยู่คันลุงเบียร์นี่บ่ได้เด้ดิ <laughs> พี่กายพาลุงเบียร์ไปหากบได้
ครับ
ได้กบสองโตตัวอีหยังนี่เว้ย ได้มาอยู่เฮือนนำกันก็สิเห็นกันดูอยู่ดอกค่ะพี่น้อง พี่ชายเพิ่นอยู่กรุงเทพเนาะค่ะเฮ็ดงาน หาเงินเลี้ยงครอบครัวคือกันค่ะต่างคนก็ต่างทำมาหากิน
โอ้ตัวใหญ่ว่ะ
บ่ไปก็บ่ได้ นี่ ทางผีมันบ่ใหญ่เนาะ พูนพูนมันขึ้นไปพูน ตอนนี้มันบ่อยู่อยู่บ่ มันหลาย นี่เฮาเห็นมันดัง
เก่งเอ้ยมันเก็บกูเนี่ย
ได้บ่
มันใหญ่
ไปเบิ่งสวนเทิงก่อนไปตรงนี้มันลงไปหันหมดแล้ว
ขึ้นใส่
นี่ทาง มันอยู่พังผีเดียว พังนั้นบ่อยู่ ได้บ่
อยู่มันแทะๆ ก็ต้อง
หมดแล้วพี่น้องมันลงน้ำเลย ไปเดี๋ยวจะไปสรุปความมันอยู่เฮือนค่ะ เขาสิไปล้างอยู่สาจานเปิด ล้างสาจานเปิดก็ได้ มันมีบ่กับมันบ่อนเนาะ มันเอาบ่ได้แล้วมันลงทางลึก มาหอนเฮือนแล้วค่ะ มาเบิ่งสรุปผลงานของเฮา นี่กบก็ได้4ตัวค่ะได้ทั้งเขียดเนาะ กบกะมานปลากะมาน ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์สาวกรรณิกากับพี่ชายเด้อมื้อนี้มากับพี่ <laughs> อู้แต่ว่าปลาตัวงามๆเนาะ แม่ ตัวเข็งนี่ตัวใหญ่ๆงามๆเลย อ้าวมันๆรัวๆคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องไป